ครับเส้นทางหมูป่าคาเฟ่นะครับ ก็ ถ้ามาทางศูนย์ราชการก็ เลี้ยวซ้ายนะครับ ถ้ามาทางบขสใหม่ก็เลี้ยวขวานะครับ ก่อนถึงโลตัส สี่แยกไฟแดงกกส้มโฮงนะครับนี่ นะครับ ถ้ามาทางบขสใหม่ก็เลี้ยวขวา แต่ถ้ามาทางศูนย์ราชการก็เลี้ยวซ้ายป้ายเข้าไปในซอยนี้นะครับ ไปในซอยนี้ เข้ามานะครับ เจอป้ายหมูป่าตรงนี้ สังเกตนะครับ ซอยลุงจ่านะครับ ซอยลุงจ่า ป้ายหมูป่าเลี้ยวเข้าไปเลยนะครับเลี้ยวเข้าไปเลย เลี้ยวเข้ามาก็จอดรถได้เลยนะครับเลี้ยวขวาจอดรถนะครับ ถึงแล้วนะครับ หมูป่าคาเฟ่ด้านในครับ ถึงแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ จากปากซอยเข้ามาถึงหมูป่าคาเฟ่จอดร้าน จอด